สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 3 มกราคม 2568เราพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศกันนะครับ เอาวันนี้นะครับบรรยากาศ นะครับพ่อไปอยู่นะครับงัวเขาสนามประมาณ 20% นะครับ เห็นไหมนะ เล่ยักบาทนะครับเล่
30,500
31,500แม่ลูก แม่สูง104ประมาณ104นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับโครงสร้างใหญ่นะครับยาวนะครับ ใหญ่ยาวนะครับ ใหญ่
หัวหน้าเพิ่นทายหรือเปล่า
ใหญ่ยาวนะครับ ใหญ่ยาวนะครับลูกตัวดีเลยนะครับ ประมาณ 80-90% นะครับถือว่าสวยอยู่นะครับสวยอยู่นะครับ ไปขุนนะ แม่ยังขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยอยู่นะครับ ลูกกินนมนะครับ ไปขุนเต็มๆมานี่ก็กล้ามเนื้อสวยนะครับประมาณ 80-90% นะ เป็นตะเลียงอยู่นะครับ เป็นตะเลียงได้ยาวนะครับแม่ลูกได้ยาวนะครับ แต่ว่าลูกออกมาส่งลูกมาเลือดสูงนิดหน่อยนะครับ คือเดียว ครับ แม่ลูกลูกตัวเมียเนาะชาโลเล่นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
07979
079 79
56
56นะครับสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ เอาครับ ชาโลเล่นะครับ104ดอกนะครับประมาณ140บวกนะครับ ยาวนะใหญ่ยาวนะครับ ยาวนะครับ เอาเล็บดีแข้งขาดีหมดนะครับดูส่วงคางดีหมดนะครับ เอาจมูกสวยนะครับ แต่ยักเมาเลยนะมันขี้ดื้อ <laughs> อยากได้มันขี้ดื้อ <laughs> มันจะแหลม นะครับเบิ่งนะครับโครงสร้างนะครับดีหมดนะครับ เอา ชาโลเล่ คืออยู่นะครับโครงสร้างแบบนี้คืออยู่นะ แม่ลูก คมขนาดกระทัดรัดจะเลี้ยงง่ายๆนี่ค่าจักบาทนะครับแบบนี้
14,000
14,000 สองตัวมัน นะครับแม่ลูกลูกตัวเมีย 14,000 นะงัวเงินหมื่น ครับแม่เครื่องดำอมนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับเป็นขนาดกลางๆครับเป็นไทยกลางๆเป็นงัวไทยกระเทินนะครับ งัวไทยกระเทิน ลูกแรก เป็นงัวหนักนะครับ เป็นงัวหนักตาแดงนะครับ เอา โคมละหมื่น <laughs> นะครับ ค่าเบาๆเป็นเลี้ยงได้สองสาวเนี่ยนะครับ ไปเลี้ยงข้าวเดียวกับแพรไว้นะครับ เลี้ยงงัวแม่สองตัวข้าวเดียวแพรไว้ดิ เลี้ยงอันนั้นก็เลี้ยงไปอีกปีกว่านะครับ ลูกก็ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ เลี้ยงอายุครบ2ไปเลี้ยงไปอีกปีครึ่งก็ได้เซิงแล้วนะครับ จักหน่อยกับแม่ก็ได้เซิงแล้วนะครับ เดี๋ยว เลี้ยง2 ปี 2 ปีก็จะเป็นงัวฮะ4 ตัวนะครับ2 ปีเป็นงัว4 ตัว5 ตัวนะเอา สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
09
09
603
603
24
24
269
2 6 9สนใจโทรมาสอบถามมันเด้อนะครับ
69
ขนาดนะครับว่าเงินหมื่น แม่ลูก 14,000นะครับ ครับสนใจก็โทรมาสอบถามมึงนะครับ โคมหน่อยๆก็มีนะครับ โคมหน่อยๆนะครับ มื้อนี้งัวใหญ่งัวใหญ่ก็เป็นงัวเนื้อไปหมดนะครับ งัวใหญ่กับขายเป็นงัวเนื้อไปหมดมันขายเร็วกว่านะครับมันขายเร็วกว่านะครับ เพิ่นก็ในห้อยก็หมุนเงินนะครับ อันใดก็พ่อได้ขายก็ขายไปนะครับ อันใดขายเร็วก็ขายเป็นงัวเนื้อมันขายได้เร็วนะครับ สาวน้อยกับ งามๆกับพ่อมีให้เบิ่งอยู่เด้ มีไปย่างเลาะเบิ่งกันนะครับคือบ่นะครับ ทางนี้เพิ่นต่อราคากันอยู่งัวใหญ่ๆเป็นจั่งใดราคา ใหญ่นี่
แต่ว่าลูกส่ำนี้หนึ่งแม่มันคือจั่งมานใหญ่แท้ฮึ
บ่ทันได้มันนี่
จักแหล้วเฮ็ดอ่างลางอยู่ว่ามันมานใหญ่เนาะ
แต่ว่ามันสิขึ้นแล้วเด้เบิ่งน้ำย่อยมันติด หัว
แม่ลูกลูกผู้แม่สูง140บวกเลย ค่าจักบาทนะครับผม
โอ้ก็รูปหลายเด้หัวตัวนี้
ต่อกันอยู่ต่อราคากันอยู่ ว่ามันหลุบแห้งนะ
มันปล่อยบ่ได้ครับมันเลาะ เลยได้ผูกไว้น้ำเมียมัน
ครับเป็น มีผู้ชมมาถามราคาอยู่นะมันเครื่องต่อราคากันอยู่นะครับ ได้กันมา 11,500นะครับงัวโค้งนะครับ แม่แยกลูกท้องว่างสูง140นะ11,500โซนในหางเนื้อขายดีนะครับ งวดเนื้อขายดีนะครับอย่างนั้น อ่ะมื้อนี้ส่วนมากก็เป็นร้อยเนื้อครับร้อยเนื้อกับงัวห่างนะครับ ครับวัวผอมวัวโคงนะครับ งัวงามก็มีนะครับ โตแบบ งัวงามก็บ่มีนะครับทุกมื้อนี้นะครับฟอร์มแบบนะครับ ฟอร์มแบบงัวงามเนี่ยหายากยากนะครับเข้าสนามบ่ค่อยมีนะครับ ครับ มีแต่งัว ผอมนะครับงัวโค้งงัวผอมนะครับ อ่ะบักหนุ่มน้อยเนี่ยสูง125นะครับ มีคนมาให้7,000นั่นป๋าว่านะครับ มันบ่อ้วนนะครับ งัวผู้นะครับ ราคาประมาณ6-7 พันเริ่มต้นนะครับมีคนมาให้นะครับ นี่ผู้น้อยนะครับ สูง125นะครับ ผู้น้อยสูง125นะครับ ทางนั้นวุ่นวายเอางัวขึ้นรถนะครับ อ่ะมื้อนี้นะครับ เริ่ม นะครับ ตลาดเริ่มนะครับ สวยแน่กับนะครับ เอาบรรยากาศซื้อขายกับเฮ็ดใบซื้อขายกับนี่มีอยู่ตลอดนะครับนะพุ่นนะ เพิ่นโอ้เพิ่นได้งัวมันยิ้มเนี่ยมันได้งัวงามไปเลี้ยง งัวหน่อยนะครับ สองสาวเพิ่นโอ้มันได้สองสาวนำเลยนะครับ สาวน้อยๆนะครับ ทางพุ่นเวียดนามก็ยังซื้องัวอยู่เบิ่งเวียดนามกันนะซื้อจักบาทแบบนี้นะครับ
กิ่งเกียนเหียนเนาะ
145บวก กันเนี่ย เบิ่งเวียดนามให้ราคาจักบาท เท่าไหร่
เดี๋ยวต้องว่าขึ้นรถไปพี่เดี๋ยวได้ให้เราจุงพี่เด้
19,000
ไปขึ้นรถไปเขาเจ้า
ใส่ล่ะรถอยู่ใส่ล่ะ จูงมาพี่เอ้ย
อ๋อขนาด17,000ซื้อกันนะครับ เด็กน้อยๆ4,000 5,000นะครับ4,000-5,000เด็กน้อยๆ <laughs> นะอีเล่นะครับ17,000 เมื่อเหนือนะครับ สูง135นะครับ เด็กน้อยก็6-7 พันนะครับ